อันนี้หมอเริ่มไลฟ์แล้วนะคะ วันนี้หมอมีแขกนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นเคสของหมอเองนะคะ เผอิญถ้าเกิดกลับบ้านไปก็จะไม่ได้ไลฟ์ลักษณะนี้นะคะ เพิ่งจะตรวจเสร็จเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปรากฏว่าผลเลือดของ เคสของหมอนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็เลยเอามาฝากเล่าให้ฟังสำหรับท่านใดนะคะ ที่แบบว่าอาจจะมีลักษณะไตคล้ายๆกันนะคะ หลายๆท่านจะมีความกังวลนะคะ ก็อันนี้ขออนุญาต ดูอย่างนี้ก่อน อันนี้ แขกรับเชิญของหมออยู่ข้างๆนะคะ แต่ขออนุญาตจะให้ฟังแต่เสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นผู้ป่วยผู้หญิงนะคะ อายุ 69 ปีนะคะ แล้วก็คนอีสานนะคะ เวลาเราจะเรียก คนรุ่นเดียวกับพ่อแม่เรา เราจะเรียกคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ คุณแม่เราก็รู้จักกันมาเท่าไหร่นะ จะปีนึงแล้วนะคะ
ค่ะเดือนกุมภาค่ะ
เดือนกุมภาปีนี้เองนะคะ
ค่ะ
มาตอนแรกนี่แบบว่ายังไงนะคะเล่าอาการให้หมอฟัง
เศร้าเลยค่ะตอนแรกเศร้าเลยช็อกค่ะ เพราะว่า ไม่เคยพอมาตรวจปุ๊บเจอค่ะเจอคุณหมอพอดีก็เลยได้มารักษากันค่ะ
ค่ะ ตอนแรกนี่แบบมีอาการยังไงนะคะ ตอนนั้น
ตอนแรกอะไม่มีอาการค่ะ ตรวจเจอเฉยๆไม่มีอาการ
แล้วแบบอยู่ๆนี่คือแม่ไปตรวจเพราะอะไรคะ
จะทำประกันค่ะ
อ๋อ คืออาการไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
ไปตรวจเพื่อจะไปทำประกันเฉยๆค่ะ
ค่ะทำประกันชีวิตเพื่อรักษาตัวเองตอนเจ็บป่วยค่ะตอนอายุมากๆเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วปรากฏว่าตรวจแล้วเจออะไรคะ วันครั้งแรกเลย ปรากฏว่าตรวจแล้วยังไงคะ
เจอปัสสาวะผสมเลือด
จ้ะ
ค่ะตอนแรก
แล้วก็
แล้วก็มาตรวจอายุรกรรมใหม่
จ้ะ
พอมาตรวจใหม่อีกทีที่เจอว่าเป็นไตระยะสุดท้ายค่ะ
แล้ว โอเค ก็คือคุณหมอบอกเป็นระยะท้ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ตรวจเจอ
ครั้งแรกเลยค่ะระยะ
โดยที่หมอขออนุญาตถามอีกทีนึง ไม่มีอาการเลยถูกไหมคะ
ไม่มีอาการค่ะเพียงแต่ว่าผิดปกตินิดนึงปัสสาวะเป็นฟอง
จ้ะ อ๋อ อันนี้แบบรู้สึกว่าปัสสาวะเป็นฟองนี่คือมาสังเกตหลังจากผลเลือด
สังเกตมานานแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อ
มาตรวจเจอเนี่ยถึงคิดว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่าง
โอเค หมอขออนุญาตถามท่านที่เข้ามาฟังหน่อยนะคะ เสียงชัดปะคะ เผอิญอันนี้ใช้มือถือนะคะ ไม่ได้ใช้มือถือมาพักหนึ่งแล้ว เสียงชัดไหมคะ มันมี เคสน่าสนใจนะคะ เลยเล่าให้ฟังเป็น เหมือนกับอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายท่านนะคะ ว่าแบบ หมอก็จริงๆก็เป็นเคส ชัดนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ขออนุญาตโชว์อย่างนี้เลย อันนี้เดือน4นะคะหมอตัดนี้ออกหมดแล้วเห็นเดือน4ไหมคะ เดือน4ถ้าเกิดท่านใดดูเป็นนะคะจะเห็น GFR เนี่ยค่ะ4นะคะครีเอตินิน4 GFR เนี่ยประมาณเท่าไหร่เอง10อันนี้ตั้งแต่เดือน4แต่ที่จริงเจอกันตั้งแต่เดือนกุมภานะคะมีผลเลือดย้อนหลังกว่าอีกแต่
ค่ะ
ไม่ได้ปริ้นมานะคะแล้วก็จะเห็น
เดือนสามเริ่มเดือนสาม
ค่ะแล้วก็จะเห็นว่าแบบค่าเลือดเห็นไหมคะครีเอตินินมีขึ้นมีลงมีลงมีขึ้นด้วย นะคะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเห็นอะไรไหมคะแล้วก็มีแอบ แวบบ้างอะไรบ้างนะคะ <laughs> มีตอนแล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าค่าของเสียเห็นไหมคะมีค่าของเสีย60หมอโน้ตให้ดู
แค่นั้น
60 โดน
ทานอาหารอีสานมาก
ไม่อยากให้ว่าอะไรนะอาหารเราเป็นแบบว่ามีแบบ พอบางทีได้กำลังใจเยอะไปหน่อยนะคะมีเพลินก็โดนติว
ใช่ใช่ทานเยอะค่ะ
เข้ม
ทานเยอะค่ะ
โดนติว
ยอมรับว่าทานเยอะ
<laughs> พอโดนติวเข้มก็ดีขึ้นนะคะ อันนี้หมอเล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะคะนี่ปรากฏวันนี้มีใครเห็นมีท่านใดเห็นอะไรไหมคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็เวลาเราดู ตั้งแต่อันนี้มันจะกลับหัวกลับหางนิดนึงอันนี้เดือน8นะคะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือวันนี้เองนะคะครีเอตินินเหลืออยู่นิดเดียวเห็นไหมคะครีเอตินินลดลงแล้วก็ GFR ได้มากขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ อันนี้ในลักษณะนี้ค่ะคือค่าไตดีขึ้นชัดเจนนะคะหลายท่านที่ถามแบบเอ๊ะไตจะดีขึ้นได้ไหมดีขึ้นได้ไหมหมอจะเรียกเท่าเดิมก็ได้นะคะเรียกเท่าเดิมก็ได้อย่างน้อยก็แปลความว่า ไม่ได้แย่ลงจะเห็น แม่นี่ตื่นเต้นมานานแล้วใช่ไหมคะตื่นเต้นมาเป็น
นานค่ะตั้งแต่พบคุณหมออ่ะตื่นเต้นมาตลอดค่ะทุกวันทุกวันที่มาพบ
<laughs> ตื่นเต้นมาเป็นปีแล้วเนาะก็คือเพราะว่ามาเจอกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
GFR เหลือน่าจะแค่ประมาณ10ใช่ไหมคะเปอร์เซ็นต์ไตเหลือแค่นั้นแหละนะคะแค่นั้นเองแล้วก็ลุ้นมาตลอดว่าจะฟอกหรือไม่ฟอกในลักษณะเนี้ยหมอเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆท่านเนี่ยคล้ายๆกันเลยว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยเท่านี้แหละแล้วก็แบบอีกแป๊บเดียวเราก็ต้องฟอกเลยหมอก็จะแสดงให้เห็นในหลายๆเคสที่หมอจะพยายามบอกว่า ก็แค่คุมอาหารทานยาตามที่หมอบอกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ผลเลือดก็จะนิ่งๆอย่างเงี้ยอันนี้จะคลายความตื่นเต้นไปพักใหญ่แล้วนะคะเพราะว่า
พักใหญ่แล้วค่ะตั้งประมาณ2 เดือน3 เดือนแล้ว
<laughs> เนาะใช่
ตั้งแต่เตรียมเส้นมาค่ะก็
<laughs>
ภาวนาอย่าฟอกอย่าฟอกอย่าฟอกเราต้องทำตัวเองให้ดีขึ้น
ค่ะเดี๋ยวหลายๆท่านเนี่ยจะถามเทคนิคแม่ทำอะไรมาบ้างคะเนี่ยผลเลือดนิ่งเลย
ก็ทำกับข้าวทานเองนะคะคุณหมอให้ทานปลา ก็ทำแต่ปลาค่ะ
มี
ปลาเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแต่ว่ามีอบมีทอดมีแกงสามอย่างค่ะ ไม่ได้ทำเยอะค่ะสามอย่าง
โอเคแล้วจริงๆทานอย่างอื่นได้ไหมคะโปรตีนที่ทานอันนี้ไม่ได้ติวกันมานะคะอันนี้คือหมอเล่าเบื้องต้นแล้วก็ส่ง
<laughs>
นักกำหนดอาหารนะคะจะมีน้องนักกำหนดอาหารโทรไปติวที่บ้านใช่ไหมคะค่ะโทรไปติวที่
ค่ะสองทีค่ะสองครั้งแล้ว
ใช่เขาจะเล่าให้ฟังว่าทานอาหารแบบไหนแบบไหนทานได้แบบไหน ไม่ควรทานนะคะ
ใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นจะเล่าให้ฟังไหมคะ
ก็มีหนังสือของ ที่กรุงเทพนะลูกสาวหามาให้
จ้ะ อือฮึ
โภชนาการมีหนังสือโภชนาการว่าเราจะทานอะไร ทานอะไรที่จะเป็นค่าไตเพิ่มค่าไตลดอย่างนี้ค่ะก็ดูหนังสือ
ค่ะแล้วทุกวันนี้เกี่ยวกับอาหารนี่นอกจากทานอาหารปริมาณที่ นัก
น้อย
น้อยนี่หมายถึงว่าเช่นอย่างเดิมเคยทานอะไรแล้วปัจจุบันไม่ได้ทานนะคะเช่นสิคะ
ค่ะไม่ทานเลย เช่นพวกไก่ หมูเนื้อ
ค่ะก็จะเห็น
ปล่อยไปหมดเลย
ปล่อย อันนี้หมอจะใช้คำว่าอะไรทานได้บ้างแต่ปริมาณต้องเริ่มน้อยลงแล้วนะคะท่านนี้นี่ตัดออกเลยแล้ว
แต่ก็ไม่ทานเลย ตัดเลยค่ะ
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจากอะไรคะ
ก็ไม่ทราบว่ามันจะอร่อยจากอะไรก็ไม่ทราบ
เหรอหมอว่าส่วนหนึ่งแต่ทานได้หมายถึงว่าปริมาณที่ทานเนี่ยใช้ได้เลยใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
ทำตามนักกำหนดอาหารว่าไปว่าไปแล้วกลายเป็นไม่อร่อยทานไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น
อร่อยทุกครั้งที่ทานค่ะ
อร่อยทุกครั้งยกตัวอย่างเมนูให้หมอฟังหน่อยได้ไหมคะ
ทอดส่วนมากจะเป็นชอบทอดค่ะทอดน้ำมันที่ว่านั่นแหละน้ำมันที่คุณหมอสั่ง
อืม น้ำมันอะไรคะบอกไปเข้าไปเลยค่ะ
น้ำมันรำข้าว
โอเคค่ะ
ค่ะมันจะมีอย่างถูกอย่างแพง
อ๋อค่ะ
ลูกสาวจะซื้อก็อย่างแพงขวดละ100 กว่าบาทมาให้ทอด
อ๋อค่ะอันนี้นักกำหนดอาหารเล่าให้ฟังเหรอคะ หรือหมอ
คุณหมอค่ะคุณหมอ
เอาหมอเหรอเอาหมอ
แนะนำ
เล่าไปตอนไหนมีอย่างถูกอย่างแพงนะ
ให้ทอดน้ำมันให้ทิ้งเลยน้ำมันอะไรนะเขาเรียกน้ำมันพืชใช่ไหมคะ
อ๋อจะมีน้ำมันบางอย่างที่หมอไม่อยากให้ทานนะคะน้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมัน
นั่นแหละ ทิ้งไปเลยก็กินน้ำมันรำข้าว
<laughs> อ๋อทิ้งไปเลย ค่ะค่ะบอกเองก็ค่ะน้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันหมูนะคะไม่อยากให้ทานค่ะ
ค่ะ หมูไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
อ๋อค่ะโอเคก็เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นแบบตัวอย่างเล่าให้ฟังว่าตื่นเต้นมาปีนึงใช่ไหมคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ยัง
<laughs>
ตื่นเต้นยังไม่หายค่ะคือถ้ามาพบคุณหมอทีก็ห้ามฟอก ห้ามฟอกเราต้องลดอาหารค่ะต้องสอนอย่างนี้ตัวเอง
อ๋อมีคาถา อ๋อค่ะมีคาถาก่อนเข้าห้องหมอเลยนะคะ
ค่ะ
ท่านนี้นี่แบบว่าเวลาจะเจอกันนี่หมอต้องบอกตั้งแต่ปากประตูนะคะผลเลือดดีค่ะกรุณาอย่าตื่นเต้นค่ะนั่ง
ยิ้มค่ะยิ้มรับตลอดค่ะ
อ๋อแล้วดีเนี่ยค่ะหมอจะโชว์ให้ดูทีแต่ท่านใดสมมติว่าเพิ่งจะเข้ามานะคะเห็นไหมคะ เนี่ยนิ่งเนี่ยก็นิ่งเนี่ยนิ่งอยู่เนี่ย 10% 11% ก็ บางท่านจะแบบว่าลุ้นเนาะแบบหมอแบบ 10% จะเอาเยอะกว่านี้มันไม่เยอะอะแต่ว่ามันก็คือมันไม่ลดอะเนาะหมอก็ว่าก็มันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไตเหลือเท่านี้อย่างไรก็ตาม ก็แค่นี้ ก็แล้วยังไงก็ยังไม่ต้องฟอกก็ยังคุมอาหารก็ยัง ไม่ต้องเดินทางไปศูนย์ฟอกก็ยังใช้ชีวิตได้ก็ยังทำอะไรได้แล้วก็หน้าตาแข็งแรงมากนะคะหมอจะบอก <laughs> แล้วก็เกลือแร่เนี่ยค่ะ
ดูหน้าก็ได้ค่ะ <laughs> เพราะเราใส่แมสอยู่แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกสาวว่า
ลูกสาวก็ไม่ว่าหรอกค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะ
รับประกันเลยเรื่องลูกสาวไม่ว่าหรอก
เหรอคะหมอแบบ มีความหมอมีความอะไรแบบอะไรของหมอเยอะเดี๋ยว อ๋อค่ะเดี๋ยว
เพียงแต่ว่าเราจะผอมลงแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ผอมนะ 59
ผอมไหม ผอมไหม เออหมอว่าน้ำหนักลงไหมคะ
แต่ผอมค่ะผอมเยอะ ลงค่ะแต่ก่อนมัน70กว่าเดี๋ยวนี้เหลืออยู่59
70กว่าใช่ไหมคะ
73ค่ะตั้งแต่
70 อุ้ยหมอขอโทษกัน
เริ่ มพบกับคุณหมอ73
ดูสิ หมอตื่นเต้นแขกรับเชิญไอ้ปากกาหมอกระเด็นเลยหมอจะคำนวณเลขไม่เป็นไรค่ะแม่สูงเท่าไหร่นะคะ
155ค่ะ
155ที่จริงถ้าเกิดผู้หญิงต้องลบ105นี่เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ลงเนี่ยใจเย็นนะคะบางท่านแบบเอ้ยทำไมคุมอาหารแล้วน้ำหนักลงก็คือ
มัน
ลงแต่แข็งแรงขึ้นเพราะว่า
ไม่ ได้ว่าลมแล้วพอน้ำหนักเราลดแล้วเราจะเป็นลมเป็นอะไรไม่มีนะคะ เดินได้ไปไหนไปช็อปได้เดินไกลได้สบายๆค่ะ
ค่ะคุณหมออยากให้ดูว่าแข็งแรงมากแล้วก็
ขับรถก็ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ที่จริงจะโชว์อย่างอื่นนี่อันนี้ เนี่ยค่ะแมกนีเซียมอะไรท่านเดียวกันนะคะนี่แบบว่าเนียนเลย อันนี้มีอะไรบ้าง แมกนีเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมเนี่ยค่ะอยู่ในเกณฑ์หมดเลยนะคะก็เป็นหนึ่งเคสที่ หมอก็อยากเล่าให้ฟังนะคะว่าแบบ ดีจริงๆนะคะ หลักการในการที่แบบคุมอาหารแล้วก็ท่านนี้ก็จะค่อนข้างมีวินัยนะคะอาหารแบบหมอ แนะนำนะกำหนดอาหารแนะนำยังไงก็ท่านนี้จะทำตามเลยนะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองดีมากๆความดันจดไหมคะความดัน
ความดันไม่ได้จดแล้วค่ะตอนนี้
วัดไหมคะ
วัดอยู่ค่ะแต่ไม่ได้จดค่ะ
วัดนะคะดีไหมคะ
ก็ บางวันก็ขึ้นวันนี้ก็เดินหน่อยก็ขึ้น145ถ้าปกติอยู่บ้านจะเหลือ127 28เองค่ะ
อ่าฮะยังวัดทุกวันไหมคะ
วัดทุกวันค่ะแต่ไม่ได้จดแค่นั้นเอง
โอเคเห็นไหมคะ ต้องดูแลตัวเอง แบบนี้นะคะอาหารทานเค็มไหมคะ
ไม่ทานเค็มเลยค่ะชืดเลยค่ะชืด
ชื ดเหรอคะเรามีใส่อะไรได้บ้างไหมคะใส่เครื่องปรุงอะไรได้บ้าง
ค่ะ ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
น้ำปลาใส่ไหมคะซีอิ๊วใส่ไหมคะ
ไม่ค่ะใส่ซีอิ๊วถ้าทอดมันต้องใส่นะคะทอดให้กรอบแล้วอร่อย
แล้วอร่อยนะคะโอเคค่ะก็จะเห็นแบบอาหารเค็มก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะ
ค่ะลดไปเลยตัดไปเลย
ตัว ความดันไม่ขึ้นนะคะโซเดียมไม่ได้ต่ำนะคะบางท่านลดโซเดียมจนแบบโซเดียมหายไปเลยอันนี้โซเดียมเขาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะของท่านนี้
ของหวานก็ทานทุกวันแต่ว่าวันละนิด
ค่ะก็คือเหมือนกับอย่างนู้นได้อย่างนี้ได้จะเฉลี่ยไม่ได้แบบถึงแบบว่าตัดออกไปเลยจากชีวิตแต่ว่า น้อยๆ
ใช่ค่ะถ้าคุณหมอบอกว่าจะทานงอวันละห้าคุณหมอขอสี่ขอสี่แต่สมัยมีงอก็กินสี่สี่สี่ตลอด
ก็มีต่อรองกันตลอดนะคะมีต่อรองกันบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ ประพฤติตลอดค่ะคือจะไม่ให้เกิน
ค่ะโอเคค่ะวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอพิเศษนะคะเผอิญเห็น เคสมาตรวจแล้วแบบผลเลือดดีจังเลยแล้วก็หลายรอบแล้วที่หมออยากเหมือนกับว่าเล่าให้ฟังนะคะบางท่านไปคุยกันเองแล้วก็แบบ
ค่ะ ก็ดีเหมือนกันค่ะอยากให้เพื่อนๆได้คุยจะได้สบายใจเพราะเราก็ป่วยโรคเดียวกันเนาะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เป็นเคสจริงแล้วก็ทำได้จริงแล้วก็ลำบากในการทำไหมคะ
ไม่ค่ะ แต่เพียงแต่ตอนนี้มันทานปลานิลนะคะปลานิลก็คือเอาปลานิลตัวเล็กๆอ่ะตามมันนอกแล้วน่ะ
จ้ะ
ซื้อมาทีละ3 กิโล4 กิโลใส่ฟรีซไว้เลย
อืมโอเค
แล้วเวลาก็ออกมาทอดออกมาทำอะไรก็ได้ค่ะ
ก็จะบอกอีกทีนึงทอดไม่ได้ห้ามทอดนะคะทอดได้ก็คือ ใช้เป็นน้ำมันดีนะคะแล้วก็เวลาทอดจริงๆตัว น้ำมันต้องเอาไปคำนวณเป็นแคลอรี่ด้วยนะคะสำหรับท่านนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนักใช้ได้นะคะหน้าตาสบายจัดอารมณ์ดีจัด
<laughs> อารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ดีจัดเห็นผลเลือดแล้วแบบว่าจะกระโดดกอดหมออยู่แล้ว
<laughs> จริงๆค่ะคำว่าฟอกไม่อยากต้องการ
<laughs> ค่ะก็แค่จะมาให้ดูเฉยๆนะคะว่าทำประมาณนี้ค่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปแบบอย่างอื่นที่เพิ่มเติมนะคะการทำตามแนวทางปฏิบัติที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะสามารถที่จะช่วยท่านชะลอไตเสื่อมได้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวหมอเข้าใจว่าอาจจะเป็น บ่ายวันนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นบ่ายพรุ่งนี้นะคะจะไลฟ์สำหรับ ท่านใดที่ฝากคำถามไว้ใน LINE กลุ่มนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะ ท่านใดวันนี้หมอยังไม่ได้ตอบนี่ขออภัยนะคะไป ก๊อปปี้แล้วไปเพจไว้ใน LINE กลุ่มก็ได้นะคะอันนี้ขออนุญาตจะเหมือนกับว่าแค่มาเล่าเคสตัวอย่างให้ฟังนะคะก็หมอก็ดีใจด้วย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เลย
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเล่าให้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ